วัสดีค่ะ สวัสดีดังๆ เดี๋ยววันนี้น้องหวานจะมาโชว์ให้พวกท่านดูนะคะท่านใดสนท่านใดชื่นชมนะคะตบมือให้น้องหวานน้องหวานบ้าเสียงตบมือนะคะให้ตบมือดังๆนี้น้องหวานชอบมากเลยนะคะ อ้าวเป็นอะไร ไม่เห็นค่ะน้องหวานเป็นอะไรคะ ไม่มีแรง พี่ควานช้างบอกว่าน้องหวานไม่มีแรงค่ะอันนี้คือลูกอ้อนค่ะลูกอ้อนอยากกินกล้วยนั่นเองนะคะ ท่านใดสนใจนะคะซื้อรางวัลให้น้องน้ำหวานนะคะเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะ กล้วย
ลาน่า
น้องคนสวยได้เลยนะคะ
ว่าเอาตังค์ไปให้เขาเร็วซื้อกล้วยให้ช้างไป
กล้วยให้น้อง ยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ไปเลยนี่นี่อยู่นี่
อ้อนสิ
เดี๋ยวเขาเดินมาเดี๋ยวเขาเดินมา
นะคะวันนี้นะ
เอาไปให้เลยลูกไป
น้องเป็นอะไรอีกแล้วเจ็บขา
ไปเอามา
โอ้ยขี้อ้อนจริงๆเลยนะคะสำหรับน้องน้ำหวานวันนี้นะคะอ้อนจริงๆเลยเจ็บขาเหรอน้ำหวานน้ำหวานเจ็บขา ท่านใดสนใจนะคะซื้อรางวัลที่น้องน้ำหวานได้เลยเนาะอ้อนเหลือเกินนะคะอ้อนเหลือเกินวันนี้ เดี๋ยวหลังโชว์นะคะค่อยให้นะคะสำหรับรางวัลนะคะ ตอนนี้ยังกำลังเจ็บขาอยู่ มานี่มานี่ อิงมานี่ท่านสามารถมาดูน้องน้ำหวานได้นะคะทุกวันเลยยกเว้นวันพฤหัสนะคะวันพฤหัสน้องน้ำหวานขอพักผ่อนหนึ่งวันนะคะเวลานี้เลยวันไหนจะแสดงแค่รอบเดียวอ้าวโห โชว์บั้นท้ายนะคะ ท่านใดที่ถ่ายรูปไม่ทันค่ะเดี๋ยวให้อีกรอบหนึ่งนะคะให้อีกรอบหนึ่ง ตั้งกล้องไว้เลยนะคะตั้งกล้องไว้เลยขออีกรอบหนึ่งน้ำหวานโชว์บั้นท้ายหน่อย โอ้โหขอเสียงตบมือให้น้องน้ำหวานด้วยนะคะ ต่อไปโชว์หมุนโชว์ได้เลยนะคะสังเกตดูข้างหลังเรียวสวยงามมากเลยนะคะคนไหนอยากให้เอวเราเรียวๆนะ หมุนโชว์ได้เลยของน้องน้ำหวานนะคะ เอาเอาจะโยกไปไหนเห็นกล้วยละสิยังไม่ถึงเวลา เอาต้นไว้ก่อนนะกล้วยนะ ยังไม่ถึงเวลานะต้องโชว์ให้เขาเห็นก่อนเขาถึงจะให้กล้วยนะน้องหวานนะ อ่าเรายังมีกล้วยเหลืออยู่นะคะน้องน้ำหวานเนาะน้องน้ำหวานจะอ้อนอ้อนเรื่องกล้วยมากเลยว่าเป็นของโปรดของเขานะคะ สังเกตตาของเขาจะดูกล้วยของแต่ละคนว่าอยู่ตรงไหนตรงไหนนะคะ อ่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า โย ยกๆหน่อยเอาใจแฟนหน่อยเอาใจนักท่องเที่ยวหน่อยนะจะได้กินกล้วยเยอะๆนะจ๊ะ คนไหนสนใจซื้อลงมาให้น้องน้ำหวานค่ะเพียงยี่สิบบาทเท่านั้นนะคะหลังโชว์เอามาให้น้องน้ำหวานพร้อมถ่ายรูปคู่กับน้องน้ำหวานได้เลยนะคะ โอ้ได้โปรดเถอะช่วยให้หน่อย เออดังๆ อันนี้ถ้าคุณนายเหลือเกิน ทำคุณแรงๆหน่อยโยกแรงๆหน่อยเห็นไหมเห็นไหมเขาซื้อกล้วยให้เยอะแยะเลย น้องน้ำหวานได้เลยเนาะจับที่น้องน้ำหวานได้เลยนะคะน้อง